และตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ศาลปู่ชัยมงคลเทพหัสดิน
ศาลปู่ชัยมงคลเทพหัสดิน
ศาลปู่ชัยมงคลเทพหัสดินนะครับ ก็คือศาลพระภูมิประจำคณะอักษรศาสตร์ของพวกเรา
หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกติดปากกันว่าศาลขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งศาลปู่ชัยมงคลเทพหัสดินนะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2525
สำหรับสาเหตุที่ตั้งศาลพระภูมิขึ้นนะครับ เนื่องจากในอดีตเนี่ยนักศึกษาอักษรศาสตร์ เกิดประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ท่านศาสตราจารย์ดรมนูวานิยเพชร ซึ่งดำรงตำแหน่งคณบดีในขณะนั้น จึงได้หารือกับเหล่าคณาจารย์ เพื่อจัดตั้งศาลพระภูมิขึ้นที่บริเวณหน้าคณะอักษรศาสตร์ครับ
เรียกได้ว่าจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และช่วยสร้างความร่มเย็นให้แก่พวกเราชาวคณะอักษรศาสตร์นั่นเองค่ะ
โดยศาลพระภูมินี้นะครับ ก็ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ในสมัยที่รองศาสตราจารย์ดรมณีปิ่น พรหมสุทธิรักษ์ เป็นคณบดีคณะอักษรศาสตร์วาระที่ 2 ด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะ ยังมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่สำคัญอีกท่าน นั่นก็คือ รองศาสตราจารย์กัญญารัตน์เวชศาสตร์ ซึ่งท่านได้มีการดำริให้ทำบ่อน้ำและรูปปั้นพญานาค ดังที่เห็นในปัจจุบันด้วยค่ะ
สวยงามตระการตามาก ๆ เลยนะคะพี่เนย
สวยงามมากจริงๆค่ะน้องแบงค์ ต้องบอกว่าศาลพระภูมิแห่งนี้ เป็นศาลพระภูมิที่ทั้งนักศึกษา คณาจารย์ และบุคคลทั่วไป นิยมมาสักการะบูชา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยอะค่ะ
นอกจากจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมากราบไหว้ขอพร เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตแล้ว ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของนักศึกษาคณะอักษรศาสตร์อีกด้วยครับ
และถ้าใครผ่านมาบริเวณคณะอักษรศาสตร์นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาสักการะศาลปู่ชัยมงคลเทพหัสดิน หรือศาลขาวได้ที่บริเวณหน้าอาคารอักษรศาสตร์1เกือบติดกับถนนเลยค่ะ
ชนนิยมชมชื่นขวัญตา ดาวอักษรศาสตร์โสภา ทรงค่าด้วยคุณความดีงาม